สวัสดีครับ พบพ้อแล้วผมทางช่องนกเขานนระเบิดครับผม เวลายามเช้าเนาะครับเนาะ เวลาประมาณเจ็ดโมงครับ วันเสาร์ที่สิบแปดธันวาครับผม พานกมาต่อคอนเสาร์จากคอนครับอาจารย์ ไปทุ่งนาเนาะครับเนาะ ไปทุ่งนาครับ เพิ่งมาถึงครับผม ยังบ่มีต้นไทรหรอกครับ มื้อนี้แดดบ่ค่อยออกครับผมมื้อนี้ แต่นกป่าก็ขันอยู่ครับ นกป่าขันอยู่สองสามตัวอยู่ครับ โอเคครับผม เอ้า เดี๋ยวไปหาต้นไทรแล้วมา โอเคครับผม ตอนนี้ก็ติดแล้วครับผม ยังบ่ได้อิหยังเลยครับบ่ได้เบิ่งบ่ได้หยังเลยครับ เจ้าภูระเบิดขันเนาะครับเนาะที่นี่นกป่าก็บินมาครับมันเห็น มันก็เรียกครับ นกป่ามาจับตัวนี้ครับว่างั้น พอแต่เจ้าภูระเบิดเรียกก็บินเข้ามาเหยียบคอนเลยครับผม บินเข้ามาเหยียบคอนเพนียดเลยครับบ่ได้จับไสเลย บ่ได้ฟังบ่ได้หยังเลยครับตัวนี้ เอา ก็ถือว่ามีหมานมีหมานครับมื้อนี้เอา เอาเดี๋ยวลงมาเบิ่งโตนครับอาจารย์ โอเคครับผมตอนนี้ก็ลงมาแล้วครับผม เจ้าภูระเบิดกับเชลยเช้านี้ครับ นกป่านี่บ่รู้จั่งใดครับมาบินเข้ามาเหยียบคอนเลยครับผมบ่ได้เถียงบ่ได้หยังเลยเนาะครับเนาะ บ่ได้จับกิ่งใดเลยครับ เจ้าภูระเบิดขันโยนได้แป๊บหนึ่งเนาะครับเนาะ ก็เห็นนกบินมาครับ มาจับต้นนี้ครับ นกต่อก็เรียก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 ได้เรียกได้บ่กี่คำครับผม ก็บินออกจากต้นนั้นมาเข้าคอนเลยครับมาเข้าคอนเพนียดเลย นี่นะครับเนาะใส่กิ่งผักเกษตรน้อยๆนี่ครับ อ๋อเอา จักสิเป็นนกขันจั่งใดเสียงใดก็บ่จักครับผม บินมาก็มาเข้าโลดเนาะ โอเคครับเอาเดี๋ยวผมสิเอานกออกแล้วก็ใส่ไมค์ครับผม ลองเบิ่งก่อนเพราะยังมีนกขันอยู่นะครับเนาะ โอเคครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็นกลงเรียบร้อยนะครับเนาะ หมานหมานหนึ่งแต้มครับมื้อนี้ คอนสองใส่อยู่ประมาณจะเกือบเกือบชั่วโมงก็บ่มีนกเขาครับ สายๆมาก็เริ่มล่มนะครับเนาะ ก็เลยเอาลงแล้วครับ สำหรับคอนเช้าเจ้าภูระเบิดมื้อนี้ก็มันหมานหนึ่งแต้มครับ <laughs> หมานแบบบ่ได้ฟังเสียงเลยครับอาจารย์ เขาเร็วติดเร็วนะครับเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้มื้อนี้คงจะมีแค่นี้ครับ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปทางช่องนำนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ